ขอขอบคุณที่จองห้องพักกับ Hotel Megu Fuji 2021 ต่อไปนี้เราขอแนะนำขั้นตอนการเช็คอิน กรุณาเตรียมหนังสือเดินทางและหมายเลขการจองของท่านให้พร้อม เพื่อให้ขั้นตอนดำเนินไปอย่างราบรื่นกรุณามอบเอกสารเหล่านี้ให้พนักงาน เมื่อมาถึงโรงแรมกรุณาไปที่แผนกต้อนรับ กรุณามอบหนังสือเดินทางและหมายเลขการจองให้พนักงาน หากท่านเดินทางมาด้วยรถยนต์กรุณาแจ้งพนักงานในขณะนี้ เราจะแนะนำสถานที่จอดรถให้ท่านทราบ ในระหว่างการเช็คอินพนักงานจะแนะนำ3ข้อมูลสำคัญดังนี้ เวลาที่ต้องเช็คเอาท์ เวลาทำการของแผนกต้อนรับ วิธีเข้าที่พักหลังเวลาทำการของแผนกต้อนรับ รหัสผ่าน Wi-Fi จุดให้บริการกาแฟและสิ่งอำนวยความสะดวก ชุดนอนญี่ปุ่น จุดจำหน่ายเครื่องดื่มและขนม วิธีขึ้นไปยังดาดฟ้าที่สามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้ หากมีข้อสงสัยกรุณาติดต่อพนักงานได้ทุกเมื่อ พวกเราทุกคนรอคอยการมาถึงของท่านด้วยความยินดี